นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ นายยาหรือว่านายสัญญาเนี่ย เมื่อสมัยยังเด็กเนี่ยพ่อของเขานี่ไม่เคยช่วยแม่ทำมาหากินเลย เอาแต่ตามเพื่อนไปเล่นไปกินเหล้า พ่อชอบการพนันทุกชนิด ตั้งแต่พาแม่หนีมาก็ไม่ได้สนใจหาเลี้ยงแม่ ลูกก็มีหัวปีท้ายปี นายยาเนี่ยเป็นคนที่สามมีพี่น้องเจ็ดคน แม่ก็ปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันเทศเอาใส่เรือไปขายให้แก่ชาวบ้าน นำเงินมาซื้อข้าวสาร มีหลายครั้งที่นายยาจำได้ว่าต้องกินข้าวที่หุงปนกับหัวมัน เวลาที่พี่สาวไปช้อนกุ้งช้อนปลามา ก็จะได้กินกุ้งกินปลาสักทีนึง บางทีพี่สาวก็ดองปูแสมไว้เป็นโหล จำได้ว่าเวลาแม่คลอดน้องพี่สาวก็ต้องขาดเรียนมาคอยหุงข้าวแทนแม่ แม่เคยบอกว่าตอนคลอดลูกคนแรกๆนะแม่ลำบากมาก ต้องหุงหาข้าวเอง พ่อก็จะดูแค่วันสองวันพ่อก็จะไปตามเรื่องตามราวของพ่อ นานๆก็จะซื้อข้าวสารมาสักถังหนึ่ง ที่นอนก็นอนกับดินที่ใช้น้ำพรมแล้วก็ทุบด้วยขวดจนเรียบ หมอนก็ใช้ลูกมะพร้าวทุยที่ไม่มีเนื้อเอามาถากเป็นหมอน เอาขอนไม้มาถากหนุนนอน มีเสื่อเก่าขาดปูนอนเรียงกัน แต่ว่านายยาเนี่ยชอบนอนกับดินเพราะว่ามันเย็นไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาว นายยากับน้องๆก็ไม่ได้ใส่เสื้อ เวลาหน้าหนาวแม่จะสุมไฟไว้กลางบ้าน เวลาหนาวมากก็จะลุกมาผิงไฟ เพราะว่าบ้านเนี่ยปลูกเป็นโรงกว้างๆมุงจาก กันไว้เฉพาะห้องที่แม่นอนห้องเดียว เวลาไปโรงเรียนกันก็ไม่เคยมีเงินไปซื้อขนม เอาข้าวใส่ปิ่นโตไปก็มีแต่ไข่ต้มทุกวัน เวลาไปวางปิ่นโตจะกินรวมกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ลุกหนี เพราะว่าพี่น้องแล้วก็นายยาเนี่ยมีแต่ไข่ กินรวมด้วยทีไรก็จะไปจ้วงตักกินแต่กับข้าวของเพื่อน ครอบครัวนายยาก็เลยเป็นที่รังเกียจของเพื่อนๆ เสื้อผ้าก็ขาดปะแล้วปะอีก เพื่อนๆมีขนมกินแต่ว่าพี่ๆน้องๆของนายยาไม่มีจะกิน ก็มักจะไปขึ้นต้นลำพูลำแพนไปเก็บกิน แค่ให้หายอยาก รสชาติมันก็ฝาดฝาดเปรี้ยวๆชีวิตในวัยเด็กนี่มันช่างลำบากมาก จำได้ว่าลุงวาแกเอาแร้วมาดักปูทะเล เสร็จแล้วแกก็เอาปลากระเบนเนี่ยมาเป็นเหยื่อ เหยื่อดักปูทะเลนะ เสร็จแล้วแกก็จะพายเรือปักแร้วไปทั่ว เสร็จแล้วก็จะพายกลับมาที่แร้วอันแรก อันไหนมันสั่นก็แสดงว่าปูมากินเหยื่อ ติดแร้วแล้วแกก็จะไปยกแร้วเทปูใส่สวิง นายยาแอบดูเมื่อเห็นลุงวาไปไกล อ่าแล้วแร้วสั่น ทางนี้นายยาก็จะรีบไปยกเอาปู แล้วก็ปักแร้วไว้อย่างเดิม กินปูกันจนเบื่อ ก็รอเวลาที่ลุงวาแกกลับไปกินข้าวเที่ยงก็ไปปลดเอาเหยื่อปลากระเบนที่แสนเค็มเนี่ยไปให้พี่สาวต้มกะทิใส่ใบมะขามอ่อน เสียงลุงวา ตวาด ลั่นคุ้งน้ำเลยไอ้ขโมยเลว มันขโมยปูกูกูไม่ว่านี่ดันขโมยเหยื่อฮะ เอาปลากระเบนไปไอ้อัปรี กูจะดองได้ที่กว่ากูจะไปซื้อปลากระเบนมาทำเหยื่อได้กูจะต้องพายเรือเป็นวัน ขายปูตั้งหลายตัวกว่าจะได้ปลากระเบนมา สมัยก่อนเนี่ยปูทะเลมันถูกเพราะหากินง่าย พี่สาวก็มอมแมมมอมแมมน้องๆก็มีแต่หาวเต็มหัว แม่ก็มัวแต่ขุดมันตัดกล้วยอ้อย ลูกจะขโมยใครมากินแม่ก็ไม่ได้สนใจจะสั่งจะสอน ลูกเริ่มโตแม่ก็ให้หากับข้าวหาปูหาปลามากินกันเอง มียังไงแม่ก็กินอย่างนั้น นานๆพ่อจะกลับมากินข้าวบ้าน นานๆพ่อจะมีขนมมาฝากลูกๆเมื่อนายยาโตเป็นหนุ่ม ก็ขยันทำงานรับจ้างพี่ๆน้องๆก็ขยัน นายยาเข็ดกับความจนคิดว่าสักวันจะต้องรวยให้ได้ นายยานี่โตขึ้นเป็นคนรูปหล่อ แล้วก็หลงรักผู้หญิงชื่อสมใจคนหมู่บ้านเดียวกัน แต่สมใจก็มีฐานะยากจน แต่ก็รักนายยามากทั้งคู่รักกันได้สองปี กะว่านายยาเก็บเงินได้อีกสักหน่อยก็จะผูกข้อไม้ข้อมือกัน นายยาคิดว่าถ้ายังรับจ้างทั่วไปอยู่แบบนี้ก็คงได้เงินน้อย ก็เลยไปสมัครงานที่โรงหล่อพระ เพราะว่าเห็นเขาติดประกาศว่ามีที่พักพร้อมอาหาร นายยาก็ไปสมัครที่นั่นมีคนงานสิบกว่าคน เจ้าของเป็นคนไทย เจ้านายที่เป็นผู้ชายก็หน้าตาทื่อๆผิวดำเมียก็ตัวใหญ่อ้วนดำมีลูกชายคนหนึ่งผู้หญิงคน ลูกชายหน้าตาก็พอดูได้แต่ลูกสาวนี่หน้าเหมือนมนุษย์หิน อ่าตัวก็ดำตาก็เหลชื่อนก เจ้านายรักมากแต่ว่านกเนี่ยไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าเคยเป็นลมชักสมองทึบไม่ค่อยฉลาด นายยาเข้าไปอยู่ก็ขยันพยายามทำให้เจ้านายรัก ตื่นแต่เช้าเข้าไปปัดกวาดโรงหล่อทุกวันก่อนแปดโมงไม่รอเวลาเหมือนกับคนอื่น ปรากฏว่าแม่ครัวนี่ถูกชะตานายยา มักจะตักกับข้าวให้นายยาเยอะทุกมื้ออ่า ลูกสาวเจ้าของโรงงานชื่อนกเองก็หลงรักนายยา มักจะเดินมาทักทายบ่อยบ่อยๆนายยาก็เลยมีใจให้นก ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับสายใจ เมื่อมีโอกาสคุยกับนกก็จะหยอดคำหวานหวานอ่า ใจที่นายยามีให้นกนี่ไม่ใช่ความรักหรอก แต่มันเป็นความอยากรวย อยากให้พ่อแม่พี่น้องสบาย วันเวลาผ่านไปนายยาก็กลับมาเยี่ยมบ้านแต่ไม่ได้ไปหาสายใจเพราะอยากจะลืมสายใจถึงจะรักแค่ไหนก็อยากจะลืม เข็ดแล้วกับความจนและคำดูถูก ทางด้านนก ลูกสาวเจ้าของโรงงานนี่ก็ร้องไห้ที่เห็นนายยากลับบ้าน พ่อแม่ถามว่าเป็นอะไรนกก็สารภาพว่าตัวกับนายยารักกัน เพราะนกก็คิดว่านายยามีใจให้ พ่อแม่ก็ปลอบลูกสาวสุดที่รักว่าเดี๋ยวนายยาก็จะกลับมา กลับมาแล้วจะสอบถามว่ารักนกจริงหรือเปล่าถ้ารักจริงก็จะให้แต่งงานกัน เมื่อนายยากลับมาก็ได้สอบถามนายยานายยาก็ตอบว่ารักคุณหนูนกจริง เจ้านายก็เลยบอกว่าให้เอาเงินเอาทองกลับไปบ้านแล้วก็ยกขันหมากมา โดยเป็นเงินของเจ้านาย นายยาก็ดีใจ เมื่อสายใจรู้ข่าวก็ได้มาหานายยาที่บ้าน นายยาหลบหน้านั่งร้องไห้อยู่ในบ้าน แม่นายยาก็บอกกับสายใจว่าตัดใจซะเถอะนายยากำลังจะไปได้ดีจะแต่งกับลูกสาวโลงหล่อ สายใจก็เดินร้องไห้กลับไปทุกคนที่บ้านนายยายังไม่มีใครเคยเห็นหน้าว่าที่เจ้าสาวของนายยา เมื่อถึงวันแต่งทางบ้านนายาก็บอกญาติและชาวบ้านมากมาย แห่ขันหมากไปบ้านเจ้าสาว ทุกคนต่างก็ยินดีกับนายาที่ได้เมียรวย เมื่อถึงตอนเจ้าสาวออกมาจากห้องมาประกอบพิธีแต่งงานกันแบบไทยๆแขกเรือทั้งฝ่ายนายาบางคนนี่อ้าปากค้าง ไม่คิดเลยว่านายาจะมีเจ้าสาวผิวดำยังก็เอาก้อนดินมาห่อผ้าไว้ ผมก็ซอยสั้นจมูกก็บานตาก็ไม่สามัคคีกัน พ่อแม่พี่น้องถึงกับอึ้ง แต่เมื่อเห็นเพชรที่นกใส่เห็นทองที่นกใส่เต็มตัว แม่ก็คิดในใจว่าเออลูกชายนี้ฉลาดนะที่เลือกความรวยไม่ได้เลือกคนสวยแบบสายใจ อยู่ต่อมาพ่อแม่นกก็ตายหมด พี่ชายคนโตก็ได้โรงหล่อกับบ้านเงินสดในธนาคารนี้แบ่งกันคนละครึ่ง นกได้ที่ดินมากกว่าพี่ชาย ตอนนั้นนกท้องลูกคนที่สอง นายาก็บอกให้นกขายที่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปซื้อที่ข้างบ้านนายามันจะงอกขึ้นอีกหลายไร่ แล้วก็จะปลูกห้องแถวให้คนงานเช่าสักร้อยห้อง เมื่อนายามาอยู่แถวบ้านก็จ้างพี่ๆน้องๆปลูกห้องแถว นายาอุดหนุนพี่น้องทุกคนแต่ว่าต้องเอาแรงเข้าแลกที่ดินที่เหลือก็ให้เช่าทำสวนแก้วมังกร ชีวิตก็ดูเหมือนจะมีความสุข แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น นายานี่เปิดร้านขายของใหญ่โตตอนนั้น จะติดกล้องก็เสียดายเงินใครจะเดินเข้ามาซื้อก็คอยเดินตาม นกก็นั่งอยู่ที่โต๊ะเก็บเงินถ้ามีมาหลายคนพร้อมกันนายาก็ต้องระวังหนัก จะกินข้าวก็ต้องมากินหน้าร้านถ้านกไม่อยู่ นายาก็ถึงขั้นต้องอั้นขี้อั้นเยี่ยวไม่กล้าทิ้งหน้าร้านกลัวคนจะมาหยิบของ ถุงที่เก่าแล้วก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้อ่ายิ่งใบใหญ่ที่เขาเอาของมาส่งเนี่ยจะไม่ทิ้ง กระดาษลังเบียร์ก็จะเก็บพับเรียบร้อยเอาไว้ขาย บางคนเข้ามาซื้อของหลายอย่างก็จะเอาถุงใบใหญ่ที่เก็บไว้นั่นแหละใส่ให้ ไม่ยอมเอาถุงใหม่ให้ ลูกคนโตก็กำลังเข้าอนุบาล ทีแรกนายยาจะให้เข้าโรงเรียนวัดแต่นกไม่ยอมให้เรียนโรงเรียนที่มีรถรับส่ง ลูกคนโตเป็นลูกชายนกก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ตั้งแต่แต่งงาน นายยาหลับนอนกับเธอนับครั้งได้ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานๆนายยาก็ไม่พูดไม่คุยด้วย บางทีนกถามก็ตะคอกกลับมาต้องเงียบไป จะพูดจะคุยกันแบบผัวเมียคนอื่นก็ไม่มีเลย พอนกคลอดลูกคนที่สองนายยาก็แยกห้องนอนไม่ช่วยดูลูกตอนกลางคืนเหมือนคนแรก ตอนนั้นอยู่ที่บ้านนกนายยาก็ยังช่วยดูบ้างแต่ตอนนี้ไม่มีเลย แต่นายยาก็ดูรักลูกอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังจูงลูกเข้าบ้านตอนรถมาส่งหลังเลิกเรียน จะมีงานที่ไหนทั้งคู่ก็ไม่เคยไปฝากแต่ซองกับเงินนิดหน่อยใส่ไป แต่ละวันนายยาก็ไม่เคยยิ้มแย้มยิ่งบางวันเห็นสายใจเดินผ่านร้านก็ยิ่งหดหู่ใจ สายใจถึงจะแต่งงานแล้วตอนนี้แล้วก็มีลูกแล้ว แต่สายใจก็ยังดูสวยน่ารัก ลูกสาวของสายใจก็ช่างน่ารักผิดกับลูกชายคนโตของนายยา ที่ดำยังกับเด็กไม่มีสกุลรุนชาติ ยิ่งลูกสาวคนเล็กที่เพิ่งคลอดออกมาก็ไม่ได้มีความน่ารักอะไรตรงไหนเลย นายยามองสายใจแล้วหันมามองนกโอ้มันช่างผิดกันไกล เนี่ยเหรอที่เงินทำให้มีความสุขบันดาลได้ทุกสิ่ง นายยาก็เริ่มคิดแต่ก็ต้องทำใจบุญทานก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะนายยาขี้เหนียว บอกว่าสมัยที่จนไม่มีใครให้กินขนาดไปยืนหน้าวัดตอนไปโรงเรียนพระเณรยังไล่ยังกับหมูกับหมา ทุกวันนี้นายยารวยกว่าใครในหมู่บ้านแต่ชีวิตรักไม่มีความสุข นั่งหน้างำหน้างอทั้งผัวทั้งเมียพูดจากับลูกค้าก็ไม่มีหางเสียง ระยะหลังนี่ขายไม่ค่อยดีเพราะนายยาชอบให้นกเก็บถุงเก่าใส่ของให้ลูกค้า กว่าจะนอนได้นายยาก็ต้องเช็คของก่อนว่าเหลือกี่ชิ้นขายได้กี่ชิ้นตรงกับที่จดไว้ไหม ถ้าลืมหรือว่าหายไปแม้แต่ชิ้นเดียวนายยาก็จะบ่นจะด่าไปทั้งคืน วันหนึ่งนกก็ตัดสินใจพูดกับนายยา ว่าการที่ผัวเมียแยกห้องกันนอนนอนคนละห้อง แล้วผัวก็ไม่เคยไปหาเมียเลยนี่ ตกลงเรายังเป็นผัวเมียกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าหย่ากัน นายยาก็ตอบว่าไม่ได้หย่าก็ยังเป็นผัวเมียกันนายยาตอบอย่างนั้นอ้าวแล้วทำไมไม่เข้ามานอนกับเมียบ้างอ่ะอ่ะไม่มีอารมณ์นายยาตอบสั้นๆนกก็ได้แต่นั่งอึ้งนี่คงจะเป็นเพราะเธอไม่สวยไม่น่ารัก เธอคิดที่จะมีลูกหลายหลายคนก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยความรักที่เธอมีต่อผัวเธอก็จะทนแล้วก็ยังมีลูกเล็กๆอีกก็ต้องทนอยู่กันไปแบบไม่ต้องพูดจากันอีก พอค่ำนกก็นอนกับลูกนายยาก็นอนอีกห้องหนึ่ง เวลากินข้าวนกก็ไม่กล้าคุยด้วยนายยาไม่อยากมองหน้านกซะด้วยซ้ำไป เออ ความสุขที่แท้จริง มันต้องประกอบกันหลายสิ่งท่านผู้ฟังที่เคารพ ไม่ใช่แต่เงิน อย่างเดียวเท่านั้นที่จะบันดาลความสุขได้ทุกอย่างครับ ท่านผู้ฟังเดี๋ยววันนี้เรามา เล่าเรื่องเวรเรื่องกรรมกันหน่อย เรื่องของชีวิต ชีวิตของคุณประนอม ซึ่งเล่าว่าแกเกือบจะเกิดมาในครอบครัวของคนมีสตังค์แต่บังเอิญว่า แม่เนี่ยไม่ใช่เมียหลวง แม่เป็นเพียง ลูกจ้าง ที่ทำงานอยู่ในร้านแล้วแม่ก็พลาดพลั้งให้กับเจ้าของร้านจนกระทั่งตั้งท้อง ก็คือคุณประนอมนี่แหละแล้วความลับก็แตกคราวนั้น ปรากฏว่าเมียหลวง ก็คือ เจ้าของร้านน่ะคาดคั้นแม่เป็นการใหญ่ว่าท้องกับใคร ที่แรกแม่ก็ไม่บอกปากแข็งอยู่นานในที่สุดก็ต้องยอมเปิดปาก ปรากฏว่าแม่โดนเขาไล่ออกจากร้าน แม่ลำบากมากแต่แม่ก็อดทน ไปอาศัยอยู่ที่บ้านป้าป้าก็ไม่พอใจเลยที่แม่ทำตัวอย่างนั้นถือว่าไม่รักความเป็นลูกผู้หญิง แต่ป้าก็ไม่รู้จะไล่แม่ไปไหนก็เลยต้องยอมให้แม่ พักอาศัยอยู่ที่บ้าน อยู่บ้านป้าแม่ก็ทำงานในทุกอย่างงอกงอกงอกทั้งวัน ไม่ปริปากอะไรจนกระทั่งป้า พูดอะไรไม่ออกนะด่าไม่ได้แล้ว แต่แล้วชีวิตของแม่ก็แปรผันไปอีก นั่นก็เพราะว่า แม่ไปตลาดในวันหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เคยรู้จักกันมาก่อน เคยสนิทสนมชอบพอรักใคร่กันในสมัยที่แม่เพิ่งจะเป็นสาวรุ่นรุ่น เขารู้ถึงความลำบากของแม่เห็นว่าแม่ตั้งท้องอยู่ก็ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แม่ก็เล่าความจริงให้เขาฟัง เขาก็สงสารแม่มากเขาก็บอกว่าเขายังรักแม่อยู่ไม่ว่าแม่จะเป็นเมียของใคร ยังไงก็ตามเขาก็ยังรักแม่ แม่เป็นผู้หญิงคนแรกที่เขารักแล้วเขาไม่ลืมแม่ได้เลย ตอนนี้เขามีอาชีพขับแท็กซี่เขามีที่อยู่เป็นห้องเช่าเขาก็ชวนแม่ไปอยู่ด้วย แม่ก็บอกเขาบอกว่า แม่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกแม่มีลูกอยู่ในท้องเขาก็บอกเขาไม่รังเกียจเขายินดีที่จะรับเป็นพ่อของเด็กในท้องแม่ เขามาคอยดักพบแม่ทุกวันที่แม่ไปซื้อของที่ตลาด สุดท้ายแม่ก็เกิดใจอ่อน เรื่องนี้ทำให้ป้าโกรธมากหาว่าแม่ไม่เข็ดหาเรื่องใส่ตัว แต่แม่ก็ตัดสินใจแล้วแม่ก็เลยไปอยู่กับคนขับแท็กซี่คนที่ว่าเนี่ย คุณประนอมก็เลยเติบโตมาในห้องแคบๆไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นพ่อจริงหรือเปล่า แต่ที่เห็นก็คือ แม่เนี่ยเป็นผู้หญิงสวยผิวขาว ชอบไว้ผมยาวประบ่าอยู่บ้านก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดานุ่งผ้าสิ้น สวมเสื้อคอกลมบ้างเสื้อยืดมั่ง แต่ถ้าแม่ออกไปข้างนอก ไปห้างไปซื้อของอะไรเนี่ยแม่ก็นุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อทันสมัยแม่ก็แลดูสวยมาก คนในละแวกนั้นก็ชมว่าแม่ สวยยังสาว ชมไปชมมาก็จะพูดไปถึงพ่อพ่อเลี้ยงอะไร พวกเขาว่าไม่เหมาะกันเลยพ่อตัวดำดำดำ หน้าตาก็ไม่ดีร่างผอมโย่งนะหาความหล่อไม่เจอเลย บางคนก็บอกว่าแม่หลับตาเลือกเขาเป็นผัวได้ยังไง แต่แม่ก็พูดเสมอว่าเขาเป็นคนดีพึ่งพาอาศัยได้ แต่แม่ไม่ยอมมีลูกกับเขา เพราะว่าแม่บอกว่ามีคนประมีคุณประนอมคนเดียวก็พอแล้ว และอีกอย่างแม่ก็คิดว่าถ้ามีลูกอีกคนจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงดูกัน คุณประนอมเคยได้ยินพ่อเลี้ยงพูดว่าอยากจะมีลูกกับแม่แม่ก็บอกว่าก็นี่ไงลูกของเราก็โดยพยักพเยิดหน้ามาทางคุณประนอม ที่แรกนะคุณประนอมไม่รู้หรอกว่าตัวแกเป็นแค่ลูกเลี้ยง ก็นึกว่าเป็นพ่อจริงๆแต่ ก็นึกเคยนึกว่าเป็นพ่อลูกกันทำไมไม่มีเขาของพ่อนะติดอยู่ที่หน้าตาแกบ้างเลย คุณคุณประนอมเนี่ยผิวขาวเหมือนแม่หน้าตาก็เหมือนแม่ ความเป็นอยู่ในครอบครัวในบางครั้งก็ลำบาก เพราะบางวันนี่พ่อพ่อหาเงินไม่ได้ ไม่พอค่าเช่าห้อง บางวันก็เคย ไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะหุงมาแล้ว ทั้งพ่อทั้งแม่ก็จะขวนขวายหาเงินมา แม่รับจ้างซักเสื้อผ้ารับจ้างเขาทำโน่นทำนี่แล้วแต่ว่าจะมีงานอะไรให้ทำ พ่อเลี้ยงก่อนนั้นดีแต่ต่อมาก็เปลี่ยนไป แม่เล่าว่าเมื่อก่อนเขาไม่กินเหล้าแต่ตอนหลังกินแถมยังไปเล่นการพนันเขาอีก พอแม่ว่าก็บอกว่าทำเพื่อครอบครัว แม่ห้ามเขาไม่ฟัง บางทีตะคอกแม่อย่าพูดมากนะแม่ช้ำใจ แต่แม่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง คุณประนอมสังเกตสีหน้าแม่เอาเองแล้วก็เชื่อว่าเข้าใจความรู้สึกของแม่ดี แม่เคยพาคุณประนอมไปหาป้าป้าก็จะถามว่าเป็นไงบ้าง แม่ก็ไม่เคยพูดถึงพ่อในทางเสื่อมเสีย ป้าก็พูดกับ คุณประนอมบอกว่าระวังพ่อแกให้ดีนะแกเป็นสาวแล้วนะ ทีแรกก็ไม่เข้าใจแต่พอรู้ว่าเขาเป็นแค่พ่อเลี้ยงอ่าก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่ป้าพูด ปรากฏว่าสิ่งที่ป้าเตือนมันเป็นความจริงเมื่อตอนคุณประนอมอายุย่างเข้าสิบสี่ปี นอนนอนอยู่ก็มีใครไม่รู้มานอนทับนะ แกก็ดิ้นรนผลักไสออกไปพอดีแม่ตื่นเปิดไฟก็หาตัวคนนั้นไม่เจอ มีแต่พ่อเลี้ยงกำลังนอนหลับอยู่นอกมุ้ง แม่ปลุกเขาก็อ้าวเขานอนดิ้นออกมานอนนอกมุ้งว่างั้น คุณประนอมก็ไม่ไว้ใจเขาแล้วแต่แม่คงไม่รู้อ่า คุณประนอมก็แอบบอกแม่ตอนที่เขาไม่อยู่ ทีนี้แม่ทุกข์ใจจนหน้าตาหมองคล้ำไม่รู้จะทำยังไงดี เย็นวันหนึ่งแม่ไม่อยู่บ้านคุณประนอมกลับจากเรียนหนังสือ ก็เจอพ่อเลี้ยงอยู่ในห้องอ่าพอคุณประนอมเข้าห้องเท่านั้นอ่ะอ่า เขาก็ปล้ำทันที คุณประนอมดิ้นรนขัดขืนต่อสู้ยิบตาเลยเสร็จแล้วหลุดออกมาได้วิ่งออกมาจากห้องร้องให้คนช่วย เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คว้าเสื้อมาใส่ออกไปขับแท็กซี่ คุณประนอมก็บอกให้แม่รู้ตอนที่แม่กลับมา แม่ก็พูดบอกว่าอย่างนั้นประนอมนะอยู่ห้องนี้ไม่ได้แล้ว แม่จะหาที่อยู่ให้ แต่แม่ก็ไม่รู้จะให้ไปอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้นเลิกเรียนแล้ว คุณประนอมก็ตัดสินใจแอบไปหาป้าเล่าทุกอย่างให้ป้าฟังป้าโมโหมาก หาว่าแม่ไม่ดูแลลูกอ่า คุณประนอมก็บอกว่าแม่ไม่อยู่บ้าน ตกลงป้าให้คุณประนอมย้ายไปอยู่กับป้า แล้วก็ให้บอกแม่เสียก่อน ก็เลยกลับบ้านเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ยิ้มอย่างโล่งอกบอกว่าดีแล้วอ่าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แม่ก็พาคุณประนอมมาส่งที่บ้านป้าป้าก็อบรมสั่งสอนแม่เป็นการใหญ่แม่ก้มหน้านิ่งเงียบเชียว พูดออกมา เสียงเบาๆบอก ฉันผิดไปแล้วจ้ะพี่เท่านั้นน่ะ ป้าก็เงียบแล้วไม่พูดอะไรอีก คุณประนอมอยู่กับป้าก็นับว่ามีความเป็นอยู่ดีขึ้นป้าไม่มีลูก ลุงก็เป็นคนธรรมะธรรมโม ไม่ใช่คนตัณหาจัดอย่างพ่อเลี้ยง คุณประนอมก็เลยอยู่กับป้ามีความสุขดีก็กลับไปหาแม่บ่อยๆ บางทีแม่ก็แวะมาหาก็ได้คุยกัน แม่ไม่เคยเล่าให้ฟังหรอกว่าแม่เป็นยังไงบ้าง แต่ว่า คุณประนอมรู้จากเพื่อนที่อยู่ละแวกบ้านเก่าว่า แม่น่ะโดนพ่อเลี้ยงข่มเหงซ้อมเกือบทุกวัน คุณประนอมก็สงสารแม่มาก ขอกับป้าว่าอยากให้แม่มาอยู่ด้วย ป้าก็บอกว่าแล้วแต่แม่เอง คุณประนอมก็ไปบอกแม่ แม่เกรงใจป้าก็บอกว่าแม่ยังทนไหว แม่บ่นเหมือนกันว่าไปทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ไม่รู้ถึงได้เป็นอย่างนี้ชีวิตไม่เคยสบายเลย มีแต่เรื่องลำบากทุกข์ร้อนตลอด พูดถึงพ่อนี่คุณประนอมไม่เคยเห็นหน้าตาเขาเลย พยายามถามแม่ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนแม่ก็ไม่เคยบอกป้าก็เหมือนกันไม่เคยปริปากเรื่องนี้ จริงๆแล้วคุณประนอมก็อยากจะเห็นหน้าพ่อสักครั้งครั้งเดียวก็พอแล้ว ไม่ไปยุ่งกับเขาหรอกอ่าไม่ไปบอกเขาหรอกว่าฉันเป็นลูกเขาเพียงแต่อยากเห็นเท่านั้นเอง แต่ป้ากับแม่พูดคล้ายๆกันว่า ไม่รู้นั่นแหละดีแล้ว คนไม่มีความรับผิดชอบป่วยการไปรู้พาให้เสียความรู้สึกเปล่าๆคุณประนอมก็เชื่อแม่กับป้าอ้าวไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร แล้วก็ไม่อยากจะเจอหน้าคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเหมือนกัน คุณประนอมเรียนจบม สาม ป้าส่งเรียน แม่พูดเสมอว่าป้าน่ะเป็นแม่อีกคนหนึ่งของ คุณประนอม แกเองก็คิดอย่างนี้อยู่แล้ว แต่แม่น่ะสินับวันจะยิ่งลำบาก แม่ไม่เหมือนก่อนความสวยหายไปหมดเลยเพราะแม่มีแต่ความทุกข์ ทุกข์กายแล้วก็ยังทุกข์ใจเพราะว่า ในพ่อเลี้ยงไปมีเมียอีกคน แล้วก็ไม่ปิดบัง พามาที่ห้องให้แม่เห็นแนะนำให้รู้จักกันไปเลย แม่ก็ช้ำใจเป็นที่สุดนะ คุณประนอมไม่ได้ยินเรื่องนี้จากแม่หรอกแต่เพื่อนเล่าให้ฟังหมดเลย ป้ารู้เรื่องนี้ป้านิ่งเงียบไม่พูดอะไร แต่ว่าคุณประนอมแอบได้ยินป้าคุยกับลุง ว่า เป็นกรรมของแม่อ่ะที่เคยทำเอาไว้ ลุงพูดว่าแม่มีกรรมชีวิตแม่มีกรรมมีลูกก็ไม่ได้อยู่กับลูก มีผัวคนแรกก็พลัดพรากจากกัน มีผัวคนที่สองทีแรกก็ดี แต่มาทีหลังก็เสีย คนเรามันดูกันยากจริงๆจะไว้วางใจใครเนี่ยมันยากนักเพราะคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ ไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้าคนที่เราคิดว่าดีเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง คุณประนอมก็สงสารแม่มากไปหาแม่ชวนแม่ไปอยู่บ้านป้าด้วยกัน แม่ก็ส่ายหน้าแม่บอกว่ายังทนได้อ่า คุณประนอมก็บอกว่าแม่ไม่ต้องทนแล้วล่ะเขาทำแม่ขนาดนี้แล้วอะ แต่เมื่อก่อนเขาดีนะลูกก็นั่นมันเมื่อก่อนนะ ลูกก็เหมือนกันละเขาก็เคยมีบุญคุณกับลูกมากเลยนะถ้าไม่ได้เขาเนี่ยแม่กับลูกคงจะลำบากกว่านี้เยอะ แม่น่ะเป็นคนดีเหลือเกิน ยังนึกถึงบุญคุณของเขาอีกแม้ว่าเขาจะร้ายกับแม่ก็ตาม วันนี้คุณประนอมไม่มีแม่แล้ว แม่ถูกเขาเอาค้อนทุบหัวจนตาย ที่ห้องนั่นแหละ เขาหาว่าแม่เอาใจออกห่างแอบไปมีอะไรกับพ่อค้าผักในตลาด เขาว่าอย่างนั้น คุณประนอมก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาว่าแม่จ๋าขอให้ดวงวิญญาณของแม่ไปสู่สุคติเถอะ ประนอมรักแม่ คิดถึงแม่เสมอจ้ะ